บทที่3เพื่อนกัน เพื่อนกันภูผาพาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆ เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง เด็กๆดีใจเรียกใบโบก เด็กๆดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจเรามาเป็นเพื่อนกัน อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง